สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราเราจะมาถักชุดให้น้องนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินจะเลือกเป็นสีแดงกับสีชมพูนะคะ จะเป็นชุดกระโปรงอะค่ะ แล้วก็สีชมพูเนี่ยจะเป็น ตัวตัด ตัดตัดลายตัดเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตัวหลักเนี่ยจะเป็นสีแดง จะเป็นกระโปรง น่าจะยาวประมาณสักเนี่ยค่ะ ที่นิ้วที่นิ้วแอดมินประมาณนี้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักด้วยกันเลยนะคะ เริ่มต้นเราจะเริ่มที่ สีแดงนะคะ สีแดง กระโปรงเนี่ยเราจะเริ่มด้วยโซ่นะคะ เพื่อนๆก็ เดี๋ยวเหลือปลายตรงนี้ไว้ยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไว้ใช้เย็บซ่อนนะคะ เพื่อนๆพัน พันไหมพรมไปที่นิ้วแบบนี้นะ แทงเข็มเข้าไป เกี่ยวเข้ามาแล้วก็ถัก แล้วก็ดึงแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นที่ ยี่สิบหก โซ่นะคะ ถักโซ่นะคะ ถักแบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เพื่อนๆก็ถักไปจนถึง ยี่สิบหก โซ่นะคะ นี่ค่ะ ได้ ยี่สิบหก โซ่แล้วนะคะ ต่อไป ให้เริ่มถัก เริ่มถักลงไปที่โซ่ ยี่สิบห้า ก็คือถักถอยหลังไปนะคะ เริ่มต้นด้วย x สอง เอ็กซ์ นะคะ x ที่หนึ่ง x ที่สอง พอหลักที่สาม ให้ถัก x ลงไป สาม เอ็กซ์ ในหลักเดียวกัน หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ ต่อไปตามด้วย หก เอ็กซ์ ค่ะ หลักถัดไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หลักถัดไปให้ถัก x ลงไป สาม เอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ตามด้วย ห้า เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หลักถัดไปถัก x ลงไป สาม เอ็กซ์ ค่ะ ในหลักเดียวกัน สอง แล้วนะคะ แล้วก็ สาม แล้วก็ตามด้วย หก เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หลักถัดไปถัก x ลงไป สาม เอ็กซ์ ค่ะ ในหลักเดียวกัน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จบด้วย สอง เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ จะหงิกหงิกงองอนะคะ ยังไม่ต้องสนใจนะคะ ต่อไปเพื่อนๆถักโซ่สองนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็พลิกงานกลับนะคะ พลิกงานกลับแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักด้วย สัญลักษณ์ F นะคะ F ก็คือเพื่อนๆพันหัวเข็มแบบนี้นะคะ หนึ่งครั้ง ถักลงไปที่ช่องแรก แทงลงไปที่ช่องแรกแบบนี้นะคะ ควักไหมขึ้นมาให้ได้สามห่วงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถักปิดทีละสองแบบนี้นะคะ ทีละสองห่วง อันนี้คือ หนึ่ง เอฟ แล้วนะคะ เราจะถักทั้งหมดสี่นะคะ ต่อไปหลักที่สองพันหัวเข็มก่อนนะคะ แทงเข็มลงไปที่หลักถัดไป ควักไหมขึ้นมาให้ได้สามห่วง ถักปิดทีละสอง สอง เอฟ แล้วนะคะ ต่อไป F ที่สาม ปิดทีละสอง F ที่สี่ ค่ะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆถักโซ่สี่โซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ แล้วก็ดึง ดึงไหมขึ้นแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเพื่อนๆก็มานับหลัก นับหลัก นับหลักที่ แถวที่เรากำลังจะถักเนี่ยค่ะ นับไปนะคะ แปดหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดหลักนะคะ เราจะมาถักที่หลักที่เก้า นะคะ เพื่อนๆเอานิ้ว เอานิ้วทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ก็ได้ค่ะ หรือ ถ้า ถ้า เอ่อ ถ้าเอาชัวร์ๆนะคะเพื่อนๆ ใช้เข็มกลัดแบบนี้ก็ได้ค่ะ เราจะข้าม เราถักโซ่สี่แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะข้ามมาแปดหลัก เราก็จะมาถักที่หลักที่เก้า ด้วย ถักต่อไปด้วย เก้า เอฟ นะคะ หลักนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ พันหัวเข็มเสร็จแล้วนะ เราก็มาแทงไปหลักที่เก้า แล้วก็ถัก F นะคะ ถักต่อไปอีก ให้ได้ทั้งหมดเก้าก็เหลืออีกแปดนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สี่ หก เจ็ด แปด อีกหนึ่งนะคะ เก้า เสร็จแล้วก็ถักโซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้ามแปดหลักเหมือนกัน แล้วก็จะจบที่ สี่ สี่ เอฟ นะคะ ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราจะไม่นับนะคะ เราไปนับถอยหลังจากตรงปลายมาก็ได้ค่ะ หนึ่ง เพราะเราต้องถักตอนปิดเนี่ย สี่ เอฟ ใช่ไหมคะ เราก็จะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็จะรู้ว่าเราต้องลงหลักที่ถอยหลังมาที่สี่นะคะ ก็ถักไป สี่ เอฟ ตรงนี้จะเป็นแขนเสื้อเขานะคะเพื่อนๆ สอง สาม แล้วก็ สี่ นะคะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไป เพื่อนๆถักโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็พลิกงานกลับนะคะ เราจะถักด้วย สาม เอ็กซ์ แล้วก็ V หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ V นะคะ ต่อไปเราต้องถักลงไปบนโซ่ที่เราถักสี่โซ่อะค่ะ ถัก X ลงไปเลยค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด สี่ เอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ แล้วก็ถัก เก้า เอ็กซ์ ต่อนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้านะคะ ต่อไปก็จะถึงตรงโซ่นะคะ เราก็จะถัก X ลงไปบนโซ่ ก็จะได้ทั้งหมด สี่ เอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะคะ ที่เหลือก็จะเป็น V แล้วก็ สาม เอ็กซ์ ค่ะ ค่ะ ก็จะได้เป็น ลักษณะ แขนเสื้อแบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ จบแถวนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ จับเขาโค้งเข้าหากันแบบนี้ค่ะ จับงาน จับงานโค้งเข้าหากันแบบนี้นะคะ เราจะทำการเชื่อมต่อนะคะ เพื่อนๆแทงเข็ม ไปที่หลัก แรก แล้วก็ เอาไหมสีชมพูอะค่ะ เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราจะทำเป็น เป็นตัวลายอะค่ะ เราเราจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะคะ จับสีชมพูไว้แบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็เอาเข็มเนี่ยเกี่ยว เกี่ยวสีชมพูเข้ามาเป็นตัวปิด ปิดงานแบบนี้นะคะ ทีนี้ไหมที่เราเอามาต่อสีชมพูกับไหมเก่าเราสีแดงอะค่ะ เดี๋ยวเราจะถักแล้วเราก็จะซ่อนนะคะ แถวนี้แถวที่สี่เราจะถักด้วย สิบสาม เอ็กซ์ แล้วก็ V นะคะ เพื่อนๆก็แทงลงไปตรงที่เราต่อ หลักที่ต่อนะ หนึ่ง สอง เนี่ยค่ะ ไหมที่เราเอามาต่อกับไหมเก่าอ่ะ เราก็จะพาดไว้ตรงกลาง มันก็จะถูกซ่อนไปนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ แอดมินจะตัดสีแดงออกก่อนนะคะ เจ็ดแล้วนะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แล้วก็ V V ก็คือถัก x สอง x ลงไปในช่องเดียวกันนะคะ แล้วก็ถักต่อไปอีก สิบสาม x นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อย่างนี้นะคะ พอจบ สิบสาม เอ็กซ์ นะคะ เพื่อนๆแทงเข็มไปที่หลักแรกนะคะ ตรงที่เราเปลี่ยนเป็นสีชมพูหลักแรกเนี่ยนะคะ แล้วก็เอาสีแดงมา เราก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ จับแบบนี้ค่ะ เกี่ยว เอาเข็มไปเกี่ยวสีแดงเข้ามาปิด ปิดแถวนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไหมที่เราเอามาเปลี่ยนกับไหมเดิมสีชมพูค่ะ เราจะจับไว้ตรงกลางเพื่อที่เราจะได้ถักไปซ่อนไปนะคะ แถวที่ห้าเนี่ยเพื่อนๆถักโซ่สองก่อนค่ะ หนึ่ง สอง เราจะถักด้วย สาม เอฟ แล้วก็ V นะคะ อ่า ถักแบบนี้นะ เพื่อนๆพันหัวเข็ม แทงลงไปช่องแรก ถัก ปิดทีละสอง หนึ่ง เอฟ ช่องถัดไป ปิดทีละสอง สอง เอฟ ช่องถัดไป สาม เอฟ นะคะ พอช่องที่สี่ เราจะถัก F ลงไป สอง เอฟ ก็เหมือน V อะค่ะ ถ้าเราถัก X มันก็จะเป็นเหมือน V เพียงแต่อันนี้เราเปลี่ยนเป็น F สองอัน สองอันในหนึ่งหลักนะคะ ถักแบบนี้ค่ะ จนครบแถวนะคะ สาม เอฟ V สาม เอฟ V นะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของกระโปรงแล้วนะคะ สอง ก็ F อีกสาม ต่อไปก็จะเป็น F ที่เป็น V เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ถักแบบนี้ค่ะ ไปจน รอบแถวเลยนะคะ พอครบแถวนะคะ เพื่อนๆแทงเข็มไปที่หลักแรกของต้นต้นแถวเนี่ยค่ะ แทงเข้าไปแล้วก็เกี่ยวไหมเข้ามาแล้วก็เอามาลอดห่วงนะคะ แล้วก็แถวที่ห้าแถวที่หกแล้วนะคะ ถักโซ่สองค่ะ แล้วก็ถัก สี่ เอฟ แล้วก็ V นะคะ ทำเหมือนเมื่อแถวเมื่อกี้ที่เป็น สาม เอฟ วี อะค่ะ เพียงแต่แถวนี้เราจะเพิ่มมาอีกเป็น สี่ เอฟ นะคะ สอง สาม สี่ ต่อไปก็จะเป็น F ที่ลงไปสองครั้ง ในช่องเดียวกัน เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ถักอย่างเงี้ย สี่ เอฟ วี สี่ เอฟ วี จนครบแถวเลยนะคะ พอจบแถวนะคะเพื่อนๆ แทงเข็มไปที่ หลักแรกนะคะ เหมือนเดิมแล้วเราก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนสีนะคะ แถวนี้เราจะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพู เพื่อนๆก็ไปเอาสีชมพูมานะคะ แล้วก็เกี่ยวเข้าไปปิด งานในแถวนี้นะคะ เสร็จแล้วแถวนี้เราจะถักด้วย x อย่างเดียว ก็จะได้ทั้งหมด สี่สิบสอง x นะ ก่อนอื่นเพื่อนๆถักโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็แทงไปที่ช่องที่เรา ช่องที่เราปิดงานเมื่อกี้ค่ะ ถักด้วย x นะคะ แล้วก็ไหมที่เอามาต่อกับไหมเก่าเราก็ซ่อนไว้ตรงกลางนะคะ เนี่ยค่ะ ถัก x อย่างเดียวนะคะ จนรอบแถวเลย ก็จะได้ทั้งหมด สี่สิบสอง x นะคะ พอจบแถวนะคะ เราก็จะเปลี่ยนกลับไปเป็นสีแดงนะ เพื่อนๆก็แทง แทงเข็มไปที่หลักแรกเหมือนเดิม แล้วก็เอาสีแดงมา เกี่ยวเข้าไปปิด แบบนี้นะคะ ดึงสีชมพูให้ตึงนิดนึง ถักโซ่สองนะคะ ต่อไปแถวเนี้ยแถวที่แปด แถวที่แปดเนี่ยเราจะถักด้วย ห้า เอฟ วี แล้วก็ตามด้วยแถวที่หก เออ แถวที่เก้า แปดนี่เป็น ห้า เอฟ วี แถวที่เก้าเป็น หก เอฟ วี นะคะ อันนี้เพื่อนๆถักต่อไปได้เลยนะคะ แถวนี้ก็จะเป็น ห้า เอฟ แล้วก็ V นะคะ เพื่อนๆถักแถวเนี้ย ห้า เอฟ วี แล้วก็อีกแถวนึงเนี่ย หก เอฟ วี นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันนะ สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า แล้วก็ F สองอัน นะคะ แถวนี้เป็น ห้า เอฟ วี แถวอีกแถวหนึ่งต่อไปแถวที่เก้าก็จะเป็น หก เอฟ วี นะคะ เพื่อนๆก็ถักจนถึงแถวจบแถวที่เก้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกัน พอจบแถวที่เก้าที่เป็น หก เอฟ วี นะคะ เพื่อนๆก็ปิดงาน แล้วก็เอาสีชมพู มาเปลี่ยนนะคะ เกี่ยวสีชมพูเข้าไปปิด ดึง ดึงสีแดงให้ตึงนิดนึงนะคะ แถวนี้เราก็จะถักด้วย X อย่างเดียว แต่ถักด้วยสีชมพูนะคะ ก็จะได้รอบแถวเนี้ย ห้าสิบหก X นะคะ นะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เพื่อนๆก็ถัก X ไปจนรอบแถวนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาถักต่อกัน ถัก X ได้รอบแถวแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ปิดงาน เปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ เปลี่ยนเป็นสีแดง เพื่อนๆก็เอาสีแดงมาเกี่ยวปิด แล้วก็ ต่อไปแถวที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะคะ เพื่อนๆถักโซ่สองก่อนนะ เหลืออีกสามแถวต่อจากนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆถัก F อย่างเดียวนะคะ รอบงานเลยทั้งสามแถวเนี่ย เราก็จะได้แถวละ ห้าสิบหก F นะคะ นะคะ แล้วเราก็จะได้กระโปรงเลยนะคะ ถักอีกสามแถว F อย่างเดียวนะคะ เพื่อนๆถักต่อนะคะ F อย่างเดียวอีกสามแถวค่ะ ได้ F มาอีกสามแถวแล้วนะคะ พอครบสามแถวนี้แล้วเพื่อนๆก็ปิดงานนะ แทงเข็มไปที่ช่อง ช่องแรกนะคะ ควักไหมเข้ามาแล้วก็ลอดห่วงนะคะ แล้วก็ดึงไหมเลยค่ะ ดึงสักเกือบคืบนะ เดี๋ยวเราจะเย็บซ่อนเลยนะ เพื่อนๆก็เอาเข็มเย็บมานะคะ แล้วก็มาร้อยกับไหมพรมที่เราตัดเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเราจะเย็บซ่อนนะคะ เพื่อนๆเกี่ยวขมวดปมสักปมหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอา มาแทง มาแทงด้านในเนี่ยค่ะ แทงไปตามลายที่เราถัก เกี่ยวให้ไหมมันเข้าไปซ่อน เนี่ยค่ะ แต่มันจะเกี่ยวขมวดปมอีกสักทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ แทงซ่อนต่อ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ พอแล้วนะคะ แล้วก็ตัดไหมได้เลย ทีนี้ในส่วน ส่วนไหมที่เหลือตอนต้นนะคะ ที่แอดมินตอนทำโซ่แล้วบอกให้เหลือไว้ยาวนิดนึงอะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเย็บติดกับกระดุมนะคะ ตรงนี้เราจะทำเป็น เป็นกระดุมแล้วก็มี ห่วงเกี่ยวนะคะ เพื่อนๆหากระดุมมานะ แอดมินมีเป็นสีเนี่ยค่ะ ใหญ่นิดนึงเพราะว่าเข็มเนี่ยมัน มันจะต้องให้มีรูที่ให้เข็มเราผ่านได้นะคะ แอดมินก็จะร้อยกับ เข็มนะ แล้วก็ เอาได้ตรงเนี้ยที่เหลือนี่แหละ จะไปเย็บติด กับกระดุม เย็บประมาณนี้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆจะใช้ ถ้าจะเป็นกระดุมเล็กกว่านี้ค่ะ แล้วก็ใช้เป็นเข็มเย็บผ้าก็ได้ กับ กับ ได้ ได้เย็บผ้าค่ะ แต่ว่าของแอดมินมองไม่ค่อยเห็นนะคะ มันเล็กไป ก็เลยขอเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ติดกันแล้วก็ปิดงาน ขมวดปม เหมือน เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ แทง แทงไหมเข้าไปซ่อน ตามรอยที่เราถัก นะคะ แทง มันซ่อนประมาณนี้พอ นะคะ แล้วก็ตัด ต่อไปเราก็ จะทำห่วง ที่จะคล้องนะคะ เราก็จะมาทำฝั่งนี้นะ ทีนี้ ใช้วิธีแบบนี้ก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เอาไหมสีเนี่ยค่ะ สี สีชุดเนี่ยนะคะ เราจะมาถักโซ่ เพื่อนๆเหลือปลายไว้เยอะนิดนึงนะ ถักโซ่ทำห่วงนะ ลองดูก่อนนะ ลองสักแปดโซ่ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เพื่อนๆดึงก่อนนะคะ เราจะลองดูก่อน ว่าถ้าแปดโซ่ อ่ะ โอเคนะคะ พอได้แปดโซ่แล้ว เพื่อนดึงไหมแบบนี้เลยค่ะ ดึงเนี่ยประมาณสักเกือบคืบนะ แล้วก็ตัด เราจะใช้วิธีเอาไปเย็บค่ะ เย็บทีละด้านนะคะ เพื่อนๆมาเกี่ยวนี่เลยค่ะ ตรงมุมอะค่ะ ตรงมุมของอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็เย็บ ซ่อนไหมก่อนนะ ทำทำทีละอันนะคะ มันซ่อนนิดเดียว ต่อไปอีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็ ทำให้ตรงโซ่เราเนี่ย เป็นโค้งเข้าหากันแบบนี้ นะคะ แล้วเราก็มาเย็บตรงจุด จุดแรกเลย จุดเดิมที่เราเย็บ นี่ค่ะ มันก็จะได้เป็นลักษณะห่วงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็เย็บให้เขาติดกัน แล้วก็ซ่อนไหมเหมือนเดิมค่ะ แค่นี้ก่อนค่ะ เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ตัดไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ ชุดให้น้องนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะ ที่มีกระดุมเนี่ยคือด้านหลัง แล้วก็เพื่อนๆถอดกกนน้องออกก่อนนะ จริงๆชุดเนี่ยค่ะ เพื่อนๆเลือกสีได้เลยนะ จะถักเป็นสีอะไรก็ได้ แล้วก็ เล่นลายนิดนึง ก็คือมีไหมแทรกเป็นสีอ่อนเงี้ยค่ะ หรือจะเป็นสีเข้มก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่เราเลย เนี่ยค่ะ จับใส่แบบนี้ค่ะ เอาแขนมา แล้วก็ติดกระดุมค่ะ นี่ค่ะ จับใส่ กางเกงในเหมือนเดิม ค่ะเราก็จะได้ชุด ชุดแรก ให้น้องนะคะ เป็นกระโปรง สีสดใสนะคะ ตัวนี้ค่ะแอดมินมีถักไว้เป็นไหมเหลือบตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้มีถักตรง X นะ แอดมินจะถักเป็น F ต่อมาเลยอะค่ะ จะไม่มีช่วงช่วงลายนะคะ เพราะว่าอาศัยว่าไหมสีเหลือบเขาจะมีลายของเขาอยู่แล้วอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะมีชุดเริ่มมีชุดได้เปลี่ยนแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยคลิปต่อๆไปแอดมินก็จะมาถัก ชุดอื่นบ้าง หรือว่าอาจจะเป็นพวกกระเป๋ารองเท้าหมวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้มีชุดมีให้เขาเปลี่ยนสะสมไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยเพื่อนๆลองถักดูนะคะ เลือกสีเลือกอะไรตามใจได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะมาถักอะไรต่อนะคะค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ